คำเตือนโปรดทราบถ้าหากรูปภาพเนื้อหาข้อความเพลงคำพูดหรือเกมเป็นลิขสิทธิ์และไม่ไปเป็นไปตามเกณฑ์หลักของชุมชนต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรคลิปนี้สร้างมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับขอบคุณครับ เอาแล้วนี่ฮะก็สวัสดีครับผมต้นไม้นะครับวันนี้นะครับผมผมก็จะมาเล่นเกม Mister Funny Escape Horror Obby นะครับ โอเค เดี๋ยวนะเราต้องมีไฟฉายนะครับเพื่อมองมองเห็นนะครับผม โอ้โห ไปไปกัน โอเค อะไรเนี่ยดัมมี่ช่วยดัมมี่ นี่นี่มันเหมือนในหนังเรื่อง Goosebumps เลยครับ เราต้องหลบไอผ่านไปให้ได้ เอ้ย เอ้ยเกือบไป โอเค อันนี้ไม่ต้องอะไรมากนะเอ้ยจะเกือบตกเกือบตกเกือบตก เอาละ ไปต่อไปต่อ โอเคดึงขึ้นมา เปิดไฟไฟฉายก็ดีน่าจะได้มองเห็นนะครับ ไอ้เหี้ยเอ้ยตกหมดเลย ป้าถึงแล้วนะครับ อือหือ มืดสนิท เฮ้ย มามาแล้ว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  ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โห Mister Funny มันเริ่มใกล้เข้ามาแล้วเริ่มใกล้เข้ามาแล้วโดดเพื่อความเร็วหน่อยนะครับ โอเค นี่นี่เจอแล้วเอ้ยทางออกเฮ้ยมาถูกทีเดียวเลย เอ้ยตกขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ ทีนี้เราต้องทำด้วยความระมัดระวัง เอ้ย เกือบตก ต้องเกือบจะเริ่มใหม่แล้วอะ เอ้ย เหมือนว่านี่มันจะยาก ยาก พอสมควรอังไงไอ้เหี้ยเฮ้ย โอเค โอเค มาถึงแล้วนะครับ เฮ้ย นี่มันเหมือนกับในใน Squid Game เลย อ่า ไฟแดงก็ต้องหยุด อื้อหือ ระวังอยู่นะ เฮ้ย เกือบไปแล้ว เฮ้ย โอเค ถึงแล้ว เราห้ามโดนเลเซอร์นะครับ ถ้าโดนเลเซอร์ก็ตาย เอา ทางไหน โอเค ไป ขึ้น ลิฟต์ โอเค ไปทางไหนต่อ เดี๋ยว อยู่ไหน อยู่ไหนแล้ว อยู่ไหน ถึง ถึงยัง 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 อ๋อ ฝั่งนี้ เกมตลก อันนี้เหมือน เหมือน เหมือนว่าจะเป็นเกมเอาชีวิตรอดนะครับ โอ้โห โคตรน่ากลัว จะบอกว่าตัวนี้มันดูเร็วกว่าเรานะครับ ผมเคยเล่น เล่นแล้วนะครับ โอเค หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หาที่ซ่อนก่อนนะครับ เออ อือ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  โอเค ไปถึงแล้ว โอ้โห มืด เฮ้ยเฮ้ย มันใกล้เข้ามาแล้ว มันใกล้ มันใกล้เข้ามาแล้ว โอเค มาแล้ว มาแล้ว เอ้ย นี่มันขึ้นรถนี่ เราขับรถ เฮ้ย ข้างล่างมันมีระวายอยู่ ต้องระวัง นี่แซงเข้าไปเลยนะครับ โอเค ไปถึงแล้ว เดี๋ยวถึง ถึงฝั่งแล้วนะครับ นี่เกมตลก เกมที่สี่ เฮ้ย นี่มันเหมือนเกมอะไรนะ เกม เกมมาริโอเลยครับนี่ เฮ้ย จริงด้วย เออ เล่นง่ายเลยครับ เล่นง่ายแต่ว่าอย่าพลาดกันแล้วกันนะ เอ้ย อะไรเนี่ย มัน แต่ว่า แต่เนี่ย แต่ว่าในมา ในมาริโอนะครับ คือนะ เขา เขามง เขามงเอาเหรียญ แต่ว่าเนี่ย อะไรนะ มงเอาระเบิด เพื่อให้มันดูถอยหลังนะครับ ดูนะครับนี่ครับ นั่นไง นี่แหละ ว้าย นั่นไง พลาดจนได้ ต้องเริ่มใหม่เลย เลย เลยทีเดียวนะครับ ทำให้มันถอยหลังนะครับ เมื่อมันมันถูกระเบิดแล้วก็ได้ได้ยินระเบิดไอ้เหี้ยกูตายอีกแล้วว่ะ ไปไปต่อไปต่ออย่ายอมแพ้อย่าอย่ายอมแพ้ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่ที่ที่นั่นนะครับไอ้เหี้ยเฮ้ยกูไม่ไม่มีสมาธิหมดเลย เหี้ย โอเคลงไปในท่อเหมือนกับเกม Mario ในเวอร์ชัน Goosebumps This mister Funny นะครับ โอเค นี่ก็ <coughs> มาถึงแล้วนะครับนั่นไงความความสำเร็จ เฮ้ยระวังระวังระวัง เฮ้ย เฮ้ย ทางโคตรเล็กว่ะ โคตรเล็กเป็นท่อนท่อนเป็นแท่งเลย แท่งโคตรเล็ก อืม โอเคมาแล้วนี่ เฮ้ย เออเหินในท่อคือนะเราอย่าโดนตัวมันมันนะครับ เพราะว่าไม่งั้นอ่ะเราเราจะตาย นี่ผ่านมาได้แล้ว ยังง่ายๆสบายโล่งอกด้วยนะครับผม เกมที่ห้าแล้ว เฮ้ยต้องรอ รอสักครู่ ไป ต่อไปเป็นเรา เฮ้ยเฮ้ย โอเค มาถึงแล้ว แป๊บเดียวเองนะครับผมเนี่ย อันนี้ก็อะไรนะ ขึ้นรถไฟ เหมือนในเกม เกมอะไรนะ Poppy Playtime Huggy Wuggy เลยครับ ที่ว่าสีแบบเนี้ย ดูสวยงามมากเลยครับ นี่ครับ เป็นของเล่นที่ดูโคตรน่ารักเลยเลยนะครับ อันนี้ไม่น่าจะเป็นรถไฟธรรมดา แต่ว่ามันมีขึ้นแบบนี้ด้วยนะ ใช่ป่ะ เออ ใช่เลย โอเค โอ้โห โอ้โห กระแทกไปกระแทกมา เออหือ ตาลายหมด โอเค เกมสุดท้ายแล้วนะครับ เหมือนว่าการเอาชนะมันนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับผม ดูดิ ตัวมันโคตรใหญ่ โคตรใหญ่กว่าควายเลยครับ ดังนั้นเราจะสู้มัน อย่าโดนเลเซอร์นะ อื้อหือ โคตรโหดเลย โหด เอ้ย เอ้ย ระวัง ระวัง ระวังตัวด้วย เอ้ย เอ้ย อย่าโดนสีม่วง โดนแล้วเลือด เลือดมันลด เออ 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 หนี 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 อ้า นั่นไง นั่นไง โดนเข้าแล้ว กระโดดเพื่อความเร็ว โอ้โห กระโดดโคตรสูงกว่าปกติเลยนะครับดู ไอ้เหี้ย นั่นไง โดนจนได้ ผมบอกแล้วนะครับ การเอาชนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิดนะครับ เพราะว่าตัวมันใหญ่ มันตายยากนะครับ ไอเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ระวัง ระวังสีแดง ตัวนี้โคตรโหดเลยนะครับนี่ครับ เพื่อทำให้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 ตัวเองเร็วขึ้น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ว้า ว้า ตายแล้วกู อยู่ไหนวะอยู่ฝั่งไหน เอ้ย อยู่ฝั่งนี้ก็ไม่บอกเนาะเฮ้ยมันพูดไม่ได้เลยมันพูดไม่ได้ ลงลงทางอื่นก็ได้มั้ง เฮ้ยระวัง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  ยิงมันเลยยิงกระบาลยิงกระบาลยิงกระบาล มาแล้วมาแล้วมาแล้วก็มาดิก็มาดิ นี่มัน อันนี้นะครับผมนึกได้ได้เลยครับมันเหมือนฉากในหนัง หนังตัวตตตลกเพนเพนนี่นี่ไว้นะครับ ในภาคสองครับก็คือฉากฉากสุดท้ายนะครับที่ว่ามันตัวใหญ่ๆแบบนี้นี่นะครับแล้วก็มีขาเหมือนแมงมุมนะครับ เอ้ยเฮียกูพูดไปพลาดไปอีกแล้ววะ อยู่ไหนวะเอ้ยนั่นไง เอ้ยเอ้ยเอ้ยหนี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 เฮ้ยเฮ้ย ไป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  ไอ้เหี้ย คือนะห้ามโดนเลเซอร์ห้าม ห้ามโดนพื้นสีม่วงนะครับ เราจะต้องหนี หนีให้มันไกลๆแล้วก็ยิง เพิ่มความเร็วด้วยนี่ดิ โอเค อิวชิวชิวชิว อ้า หนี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  มันใกล้เข้ามาแล้วหนีแล้ว กระโดดเพื่อความเร็วเพื่อความเร็ว แค่เป็นการเรียนรู้ เอ้ยระวัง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 เลเซอร์ อุ้ยอุ้ยขาหักแล้วขาหักแล้ว วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีสุดชีวิตวิ่งหนีสุดชีวิต มันจะพ่ายแพ้เรา อ้า
แรกๆที่ได้ยินคนเสพกันเขาบอกว่า
อีเหี้ย เอ้ย โอเค โอเค โอเคดีนะ ดีนะเนี่ยไม่ต้องเริ่มใหม่เนี่ยไม่งั้นจะเสียเวลากูกูเปล่าๆเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะชนะอยู่แล้ว เหี้ย จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วอีกนิดเดีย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 ว โอ้โหระเบิด ระเบิดเละแหลกเละไม่เหลือชิ้นดีเลยนะครับ นี่อะไรนะ เศษอะไรอ๋อ เศษขามันนี่ เลนส์ขามันหักเลย <laughs> สมน้ำหน้ามันวะ สะใจดี เฮ้ยถึงแล้วเว้ยเฮ้ยเย่เย่เย่ในที่สุดก็ถึงแล้วนะครับเพื่อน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 โอเคนะครับก็จบแล้วครับสำหรับใครชอบกดไลค์แชร์ subscribe ช่อง My Channel หลานคนจีนขึ้นไทยกงด้วยนะครับและเกมนี้ครับก็คือเป็นเกม Mister Funny นะครับก็คือมันมันดูเหมือนตัวละครไอ้ศัตรูของเราครับหน้าตาดูเหมือนอะไรนะ ตัวกูสบัมอะครับที่ว่าอยู่ในอยู่ในหนังอะครับเนี่ยครับทุกคนคงคงรู้จักกูสบัมเป็นอย่างดีนะครับผม โอเคนะครับก็ขอแค่นี้นะครับส่วนไอ้ ไอ้ด่านสุดท้ายครับเกมสุดท้ายเนี่ยโคตรยากเลยครับเอาชนะมันยากมากต้องใช้เวลาเลย เลยครับไม่ใช่แค่สองสามสี่นาทีนะครับ เป็นสิบสิบนาทีเลยนะครับสิบนาทีกว่าเลยนะครับ โอเค โอเคขอแค่นี้นะครับซีเซ่ไทยก็อย่างทุกคนด้วยครับใจเจี้ยนสวัสดีครับ